โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ทำคลิปไปประมาณ 2-3 วันก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะคะ คือไม่ค่อยมีเวลาในช่วงนี้เนาะก็วันนี้ก็กลับมาทำกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มมากับ mod หนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็น mod ที่ทำให้เราสามารถแบบดูสิ อยู่นะนี่สามารถเจาะพวกบล็อกต่างๆ ได้แบบง่ายดายขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดี วันนี้บุ๋มก็เลยจะมาลองทำบ้านหลังเล็กๆดูนะคะ ซึ่งจะทำได้ยังไงนั้น เราก็ต้องมีตัวช่วยใช่ไหมคะ บุ๋มก็เลยไปเจอ mod หนึ่งมาค่ะทุกคนเป็น mod ที่แบบว่าทำให้เราตัวเล็กลงได้นะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนมันจะมีขยายตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเจริญเติบโต อันนี้จะเป็นแบบตัวเล็กๆใช่ไหมเดี๋ยวลองกินดู ปึ๊บนี่ไงตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ ซึ่งวันนี้บุ๋มจะมาในตัวเล็กก็เดี๋ยวเรากินนมก่อน <laughs> ให้สถานะหายไปก่อนสักครู่หนึ่งโอเค เดี๋ยวเรามาลองกินให้มันตัวเล็กลงดีกว่านะคะ ปึ๊บนี่เป็นไงทุกคนดู โอ้โหบุ๋มเหลือตัวแค่นี้เอง <laughs> มันต้องแบบนี้นะคะ ทุกคนถึงจะสามารถ ว้าวอ๋อบุ๋มลืมไปบุ๋มมาในไอ้นี่ด้วยนี่นะคะทุกคนเป็นโหมดครีเอทีฟนะคะทุกคนมาลองกันว่าวันนี้บุ๋มสามารถสร้างบ้านสักหลังได้หรือเปล่า ซึ่งคอนเซปต์ของบุ๋มในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น บ้านที่มันจะแบบว่าเดี๋ยวนะ เราต้องลองดูก่อนคือบุ๋มยังไม่แม่นสักเท่าไหร่นะคะทุกคนมันต้องทำอย่างนี้โอ๊ยไม่ใช่ละ เอ้า <laughs> โอ้ยเอาคืนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเข้าไปทุบออก แล้วเราก็จะใช้อันนี้มา วางลองดูนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่าอะลงมาเล็กสุดแล้วโอ้โห ตึ๊บ อ่ะนี่บุ๋มวาง <laughs> ทีละบล็อกมาก่อนก็ได้ อันนี้เป็นบล็อกไม้นะคะ ทุกคน มันก็จะมีความแบบว่าเอฟเฟกต์ขึ้นมาบังหน้าบังตาเรานิดหน่อยก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะทำบ้านเป็นบล็อกกันเนาะก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันเป็นบล็อกทั้งหมดมันคงไม่ดีเท่าไหร่ เราก็ต้อง adapt นิดนึงนะคะทุกคน มาดูกันว่า <laughs> บุ๋มจะมั่วได้ขนาดไหน โอ้โห เห็นฝรั่งเขาเล่นกันนึกว่าจะแบบง่ายกว่านี้ ที่ไหนได้ ยากกว่าที่คิดเนี่ย โว้ย เอาคืนได้ไหมอ่ะอ๋อเรามีอันนี้ค่ะทุกคน เรามีอันนี้ อันนี้ก็ช่วยได้นะ นี่ เฮ้ย เอาอีก มันไม่ใช่ อันนี้มันต้องหายไปก่อน โอเค แล้ว ตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ยังไม่เอาอะบุ๋มต้องมาตั้งใจวางก่อนนะคะทุกคน <laughs> มันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย จึ๊บจึ๊บทุกคนบอกเลยว่ามันไม่ได้ง่ายบุ๋มเห็นฝรั่งเล่นก็นึกว่ามันจะแบบ easy นิดเดียวนะพอมาเล่นจริงอ้าว มันยากมากซาร่า โอเค เป็นไง มีความ เข้าโครงนิดนึงอยู่ดี จากนั้นนะคะ เราใส่ผนังบ้านเป็นบล็อกไม้แบบแปรรูปนะคะทุกคนปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ยาวมา มันทำยาวๆได้มา นี่ไงนี่ไงนี่ไง สูงขึ้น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  ประมาณนี้ โอ้โหยากมากทุกคน <laughs> มันยากมากนี่ก็วางทีละบล็อกมาก่อน โอ้โหบุ๋มต้องมีบางช่วงที่อาจจะรีบ้างหรือว่าตัดออกบ้างนะคะทุกคน โอ้ จากนั้นเราก็ใช้อันนี้ ปุ๊บ โอ้ไม่ใช่ <laughs> ลืมเอา <laughs> ต้องอย่างนี้ ก็จะมีความแบบว่าดูสับสนวุ่นวายนิดหน่อยนะคะทุกคนคือ มันก็เนาะถ้าหากบุ๋มถนัดแล้วมันอาจจะง่ายก็ได้นะ อยากมีคนดูแบบว่า เป็น episode ต่อไปไหมถ้ามีบุ๋มจะทำต่อนะเนี่ยเอาจริงเพราะว่าบุ๋มก็รู้สึกติดใจอยู่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวอันนี้วางอีกนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 แล้วก็อันนี้ เฮ้ยชุบ เอ้า น้องไม่มาล่ะโอเค แล้วเราก็วางตรงนี้ จึ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ <gasps> นี่โอ้โห บอกเลยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะทุกคน <laughs> อ๋อ งั้นเราก็วางงี้มาก่อนแล้วเราค่อยไปตัดออกทีหลังก็ได้ ซึ่งการตัดออกมันก็ไม่ยากมากเลยมันก็จะทำแบบง่ายๆอย่างนี้นะคะ ปุ้งโอเค แล้วก็วางอันเล็กๆมาอ่ะ ยาบุ๋มหมดเหรอทำไมบุ๋มไม่เลือกทำไมบุ๋มตัวใหญ่เหมือนเดิม <laughs> กูว่าอยู่ ตัวจิ๋วหริวเหมือนเดิม จะได้ถนัดหน่อย โอเค ตรงกันไหมไม่ตรงโอเคไม่เป็นไรอ่ะทุกคน <laughs> อนุโลมได้นะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก เอาจริงนะทุกคน คือแบบ <laughs> อ้าวนี่เพิ่งได้โครงแค่นี้นะแล้วแบบโอ้โหบ้านทางหลังงั้นบุ๋มก็เลยจะทำให้น้อนแบบว่า ดู easy ขึ้นนะคะโดยการเราจะทำตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเลย ปุ้งแล้วก็ตรงนี้ ปุ้งมันจะเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกนะคะทุกคนมันยังไม่พอ ปึ๊บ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  ประมาณนี้น่าจะพอดี นี่เป็นบ้านอะไรเนี่ยทุกคน <laughs> ยิ่งกว่าบ้านจิ๋วอีก อันนี้เป็นบ้านแค่1บล็อกนะคะ อุ๊ย ตัดออกจ้า บางคนน่าจะเริ่มเวียนหัวกับเอฟเฟกต์ที่มันติดตัวบุ๋มอยู่ตอนนี้นะ บุ๋มก็เหมือนกัน <laughs> ขนาดทุกคนไม่ได้เป็นคนสร้างด้วยก็ยังรู้สึกไม่ดีใช่ไหม เราต้องอดทนนะทุกคน บุ๋มเชื่อว่า มันต้องสำเร็จนะเนี่ย แล้วตรงนี้ก็ ว้าย ไม่เอา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ขอเป็นอันนี้แล้วกันปึ๊บ <sighs> ตรงนี้ก็ปิดมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทำ ผนังทำประตูหน้าต่างทีหลังนะคะทุกคน ปุ้ง จะเป็นหน้าตานอนประมาณนี้ เอ้า ยาหมด ยังไม่ได้ทำหลังคาเลยจ้า หลังคางั้นก็ต้องขอเป็นหินแล้วกันนะคะทุกคน น่าจะดีที่สุดแล้ว ปึ๊บ อุ้ย ตรงนี้มันต้องใช้สมาธินิดหน่อยนะคะทุกคน โอเค ต่อไปก็คือการลากยาวๆเลยนะคะทุกคนมา <gasps> เอาคืนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวผมค่อยมาตีออกทีหลังแล้วกัน ไม่ไหวนะ จากนั้นก็มีการทุบนะคะทุกคนทุบทุบ ปุ๊บปุ้ง ปึ๊บแล้วเราก็จะวางอันนี้มานะคะ ชิบ แบบว่าติดตรงนี้แล้วก็มาจอดตรงนี้เป็นประตูกัน โอเค ได้แหละแต่ว่าตรงนี้ <laughs> แหว่งไปเลยยังไม่ไหว โอ้โหทุกคนเดี๋ยวไม่ไหวแต่ไปต้องบุบต้องทำ เป็น เรียกว่าหลังคาข้างบนอีกนะคะเดี๋ยวขอทำแบบรวดเร็วแล้วกันนะคะทุกคน หลังคาเราจะเสร็จง่ายไหมเนี่ยทุกคนวันนี้ บอกเลยนะคะอย่าหาทำนะคะทุกคน <laughs> ใครที่ไม่ว่างจัดๆจริงๆนี่แบบ ต้องใจรักอะเอาตรงแค่เป็นแบบนี้ ต่อไปก็จะวางแบบยาวพรืดยาวพืดเลยนะคะทุกคนนี่ ยังดีนะมันยังมีอันนี้ให้วางอยู่ ปึ๊บ เอาจริงถ้าบุ๋มทำบ้านโมเดิร์นมันอาจจะง่ายกว่านี้นะแต่ว่า ไม่รู้ทำไมบุ๋มถึงห้าวอยากทำบ้านไม้นะคะ <laughs> ถ้าทุกคนอยากดูอีกเดี๋ยวครั้งหน้ามาทำบ้านโมเดิร์นแล้วกันนะลองคอมเมนต์กันมาดูว่าอยากดูหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราเอาดูดอันนี้มา โอ้ยบางคนบอกโอ้ยพี่ทำง่ายมากเลยพี่ทำมันดูยุ่งยากนะโอ้โหต้องมาลองนะบุ๋มบอกเลย ประมาณนี้ต่อไปเป็นภารกิจการทุบทำ สิ่งที่เล็กๆที่เรียกว่าหน้าต่างนะคะทุกคนนี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  <laughs> ได้อยู่นะ อะไรของบุ๋มก็ไม่รู้นะคะโอ้โหลืมต้องปิดข้างหน้าด้วยนี่นะเราทำได้ ก่อนจะวางต้องทุบเป็นประตูก่อน โอ้โห อุ้ยทำไมใหญ่จังเลยอ่ะเอาออกไปหมดเลยไม่ได้นะ เอาส่วนตรงนี้เอาใส่กระจกใส่อะไรอีกทุกคนโอ้โห มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดาแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาข้างในโอ้เข้ามาได้แล้ว เอ้า ตัวใหญ่ก่อนซะงั้น <sighs> บุ๋มเหลือแค่วางกระจกแล้วก็เหลือทุบหน้าต่างนิดๆหน่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ทุบหน่อย ตรงนี้ทุบแบบนี้เลยโอเคแล้วก็ฝั่งนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราเอากระจกออกมา ลองเป็นกระจกแผ่นดูจะได้หรือเปล่านะเราต้องทำอย่างนี้ก่อนจากนั้นแล้วก็ ดูดมา นอนดูดไม่ได้ตัวนี้แค่ไม่บล็อกอย่างเดียวนะคะทุกคนก็ไม่เป็นไร บล็อกบุ๋มก็มีปัญหาปึ๊บ แล้วก็เอากระจกเนี่ยมาวาง ทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่า มันเล็กนะคะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือใส่กระจกแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่กระจกให้เรียบร้อยคลิปนี้จะยาวไม่ยาวไม่รู้ดูแต่ว่าบุ๋มทำมานานมากตอนนี้อุ้ยลืม ข้างหลังบ้านไม่มี กระจกเลยเหรอ ใส่กระจกให้นอนหน่อย บ้านหลังแรกนะคะทุกคนที่ไม่คิดว่าจะทำออกมาได้แต่บุ๋มขอลองประตูหน่อยแล้วกันไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าประตูได้นี่ก็คือแบบโอ้น้องไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> ประตูใส่ไม่ได้อย่าเปลี่ยนพื้นนิดนึงโอ้โหเอฟเฟกต์จะอะไรกันนะกันหนาบุ๋มก็ไม่รู้นะ <laughs> ประตูบุ๋มว่าไม่ต้องใส่หรอกเพราะว่าถ้าเราใส่ประตูอ่ะมันจะเกิดปัญหาที่ว่าเราจะเข้าบ้านไม่ได้นะคะนี่ก็จะเป็นบ้านหลังแรกเดี๋ยวขอลองอันนี้หน่อย ได้ไหมทุกคนว่าได้ไหม นอนได้นะ <gasps> สว่างด้วย อัจฉริยะค่ะแต่มันจะว่างเกินไปนะสิ ไม่เป็นไรเอาไว้งี้ก่อน <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เป็นการทดลองเล่นมอดนี้ครั้งแรกนะคะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างอยากให้บุ๋มมาแบบมาทำหมู่บ้านอะไรเล็กๆกันอีกไหมถ้าหากอยากให้มีนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บเย่